ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคู่ที่ ห้า ครับของรายการป่าตองไฟท์ไนท์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยายนครับและก็เป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับซึ่งเป็นการชกกันระหว่างนักชกจากพังงาครับเพชรบางพัดสิทธิ์โอดน้อยครับวันนี้มาเจอกับนักชกจากประเทศจีนครับทางด้านเซียงหวังสนเดชดำรงจากประเทศจีนนะครับเอาละครับเรามูทางด้านเดชดำเพชรบางพัดครับถือไม้เลยอ่าแล้วก็บอกไปชื่อ
สวัสดีครับ ผมเพชรบางพัดเสือน้อยครับ
เป็นคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดพังงาครับหมู่บ้านบางพัดครับ
ชกมาวันนี้ซ้อมดีแค่ไหน
ซ้อมดีครับ แต่มีอาการไข้นิดหน่อยครับ
วันนี้คิดว่าเจอกับนักชกจีนที่ไม่เคยชนะใครมีสิทธิ์ชนะไหม
ชนะครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ไฟต์นี้ต้องมั่นใจสุดๆในไฟต์นี้ครับ
เอาละครับบางพัดบอกว่าวันนี้มั่นใจสุดๆนะครับและคิดว่าวันนี้ถ้าแพ้ก็ต้องเดินกลับบ้าน
ไปครับต้อง
เพราะเพื่อนไม่พากลับแน่
พ่อมาครับครับ
เอาพ่อมารับโอ้โหจะโชคดีมีทางออกเอาตอนนี้อายุเท่าไหร่
สิบเก้าครับ
อ่ะช่วยบอกพี่น้องชาวพังงาบางพัดด้วย
พี่น้องชาวบางพัดฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับเพชรบางพัดบอกว่ามั่นใจครับวันนี้ครับนักชกที่อายุเพิ่งสิบเก้านะครับถึงมาจากจังหวัดพังงานะครับต่อไปครับคู่ชกของเขานี่เป็นทางด้านเจ้าเซียงหวังนะครับตอนได้ดำรงจากประเทศจีนครับพูดจีนดังเดียวครับพูดไทยไม่ได้พูดอังกฤษไม่ได้
สวัสดีครับ My name is 郑旺，呃，非非常感谢我的团队，教练团队，也很感谢我的老爸老妈。OK，Thank you。
อ่าเขาบอกว่าเขามาจากประเทศจีนครับอายุก็ how old
啊，
how old are you
我我
how many year
，yeah。
โอเคมาคือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะครับดูในประวัติเพราะว่าพูดอังกฤษไม่ได้เลยครับแต่ว่าให้พูดภาษาจีนให้คนจีนได้ฟังเลยนะครับคนไทยไปแปลเองนะครับเอาเลยครับคู่นี้คู่ที่ห้าครับแม่ต้องบอกว่าถ้าภาษาบ้านเราว่าเน่าต่อเน่าเจอกันครับ